สวัสดีครับยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง Life in Isan ช่องข่าวบ่าวป้อมเป็นช่องที่ตามหาค้นหาข่าวเด่นข่าวดังมาให้ท่านเพื่อเป็นการบันเทิงวันนี้บ่าวป้อมมีข่าวมาเล่าสู่กันฟังจากหัวข้อข่าว ครูไพบูลย์เอาจริงโพสต์ภาพร่วมเฟรม2ทนายกระต่ายฟาดเบาๆผ่านแคปชั่น หลังจากที่ปล่อยให้บรรดานักเลงคีย์บอร์ดและเกรียนโซเชียลสาดคอมเมนต์ด่าทออยู่นานในที่สุดไพบูลย์แสงเดือนครูเพลงชื่อดังแห่งค่าย จวดจ้าดสตูดิโอก็ได้ออกมาเคลื่อนไหวเป็นครั้งแรกผ่านทาง Facebook โดยโพสต์ดังกล่าวที่เจ้าตัวได้นำมาแชร์นั้นเป็นภาพถ่ายขณะยืนร่วมเฟรมกับทนายความพร้อมแนบแคปชั่นว่า ขอบพระคุณทนายพจน์และทนายโจ้มากๆนะครับ จากนั้นทางด้านภรรยาสาวกระต่ายพรรณนิภาศิลปินลูกทุ่งชื่อดังเจ้าของเพลงฮิตอีหลวงสองลังยังบ่ลืมหัวใจหนูว่างก็ได้แชร์โพสต์ดังกล่าวลงบน Facebook เช่นเดียวกันก่อนจะฝากข้อความไปถึงบรรดาเกรียนคีย์บอร์ดทั้งหลายว่าไว้เจอกันนะคะตามด้วยอัตลักษณ์อีโมจิรูปยิ้มและหัวใจ ขณะที่คอมเมนต์ที่ถูกส่งเข้ามาล้วนแต่เป็นการให้กำลังใจทั้งสองคนรวมถึงสนับสนุนให้กระต่ายและครูไพบูลย์เดินหน้าเอาเรื่องให้ถึงที่สุด เกรียนคีย์บอร์ดระวังนะครับ ดูต่อไปนะครับ หากพี่น้องท่านใดชอบข่าวที่บ่าวป้อมนำมาเล่าสู่กันฟังอย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งแจ้งเตือนจะได้ไม่พลาดข่าวเด็ดๆต่อไปขอบคุณ FC ทุกท่านที่ติดตามรับชมขอบคุณแหล่งข่าวจากสนุก มาในที่นี้ด้วยแล้วพบกับบ่าวป้อมในข่าวต่อไปสวัสดีครับ